เผยครั้งแรกฮันโซฮีรับไม่เคยรู้ว่าต้องเล่นฉากบนเตียงในซีรี่ย์ My Name กำลังมีผลงานเรื่องใหม่ My Name on Air อยู่ในตอนนี้สำหรับนางเอกสาวฮันโซฮี ซึ่งล่าสุดฮันโซฮีได้มีการเปิดเผยว่าเธอไม่รู้ว่ามีฉากเลิฟซีนในซีรีส์จนกระทั่งมาถึงกลางการถ่ายทำซึ่งนั่นก็ทำให้เธอประหลาดใจแต่ด้วยสปิริตของการเป็นนักแสดงเธอจึงทุ่มเล่นสุดตัว ฮันโซฮีเผยว่าฉันพบว่ามีฉากบนเตียงด้วยในระหว่างช่วงกลางของการถ่ายทำตอนแรกฉันสงสัยว่ามันจะโอเคไหมฉันสงสัยว่ามันจะเป็นสิ่งที่ขัดขวางเป้าหมายล้างแค้นตัวละครจีอูหรือเปล่า ฉันเข้าฉากในทันที จีอูรู้สึกว่าเป็นมนุษย์และรู้สึกว่าเหมือนเป็นมนุษย์มากกว่าความรักและเสน่หาที่ฉันคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เธอกลายเป็นมนุษย์มากขึ้นทำให้เธอรู้สึกว่าต้องการมีชีวิตเหมือนมนุษย์ หลังจากการสัมภาษณ์ของเธอชาวเน็ตได้พูดถึงเรื่องที่เธอกล่าวว่าเธอไม่รู้ฉากก่อนถ่ายทำชาวเน็ตแสดงความเห็นว่า พวกเขากำลังพยายามใช้ภาพเปลือยของเธอฉันคิดว่ามันเป็นฉากที่ไร้ประโยชน์ผู้กำกับเกลียดการถ่ายฉากเลิฟซีนที่ไร้ประโยชน์ฉันคิดว่ามันเกินไปที่เธอไม่รู้